คุณคงรู้จักทวีปเอเชีย ทวีปอันกว้างใหญ่ไพศาลที่มีประชากรอยู่มากมาย และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ 10 เรื่องจริงของทวีปเอเชีย ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 ทวีปเอเชียในภาพรวม อย่างที่เราทราบกันดีว่าทวีปเอเชียนั้นมีขนาดใหญ่มากที่สุดในโลก ด้วยพื้นที่ 44,579,000 ตารางกิโลเมตร ซึ่งถือได้ว่าเป็น 30% ของแผ่นดินโลก และ 8.7% ของพื้นผิวโลกทั้งหมด ส่วนในแง่ของประชากรนั้นก็มีอยู่มากถึง 4,500 ล้านคน ในขณะที่ประชากรโลกทั้งหมดมีอยู่ประมาณ 8,000 ล้านคน เรียกได้ว่าคนกว่าครึ่งโลกอาศัยอยู่ในทวีปเอเชีย และด้วยความกว้างใหญ่ไพศาลจึงมีประเทศต่างๆอยู่มากถึง 49 ประเทศ แต่ทว่าในบรรดาประเทศเหล่านี้ก็มีอยู่ 5 ประเทศที่มีพื้นที่อยู่ในทวีปยุโรปด้วย นั่นคือประเทศรัสเซีย คาซัคสถาน อาเซอร์ไบจาน ตุรกีและประเทศจอร์เจีย และผู้คนภายในทวีปเอเชียก็มีภาษาใช้งานกันหลากหลาย ประเมินกันว่าน่าจะอยู่ที่ 2,300 ภาษากันเลยทีเดียว อันดับที่ 9 คำว่าเอเชีย สำหรับที่มาของคำว่าเอเชีย เชื่อกันว่าน่าจะมาจากภาษากรีกโบราณคำว่าเอเชีย ที่แม้ว่าที่มาที่ไปจะไม่ชัดเจน และเราก็ไม่รู้ว่าคำนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร และความหมายที่แท้จริงของมันคืออะไรกันแน่ แต่นักวิชาการหลายคนเชื่อว่าคำว่าเอเชียนี้น่าจะหมายถึงพระอาทิตย์ขึ้น หรือไม่ก็หมายถึงแสงจากทิศตะวันออก อันดับที่ 8 แหล่งผลิตข้าว เว็บไซต์ worldagricultureproduction.com ระบุว่าตลอดทั้งปี 2022 ทั่วโลกมีการผลิตข้าวออกมาประมาณ 515 ล้านตัน โดยประเทศที่ผลิตได้มากที่สุดก็คือประเทศจีน 147 ล้านตัน อันดับที่ 2 คือประเทศอินเดีย 142 ล้านตัน อันดับที่ 3 คือประเทศบังคลาเทศ 35,650,000 ตัน และลดหลั่นกันไปเรื่อยๆ ส่วนประเทศไทยของเรานั้นก็รั้งตำแหน่งในอันดับที่ 6 ผลิตข้าวได้ 20 ล้าน1แสนตัน แต่ถ้าหากเรามองในแง่ของการบริโภคของโลกทั้งใบ ประเมินกันว่าจากข้าวที่ผลิตออกมาทั้งหมด 90% นั้นถูกบริโภคภายในทวีปเอเชีย อันดับที่ 7 เสือในธรรมชาติ ในอดีตกาลทั่วทั้งทวีปเอเชียเคยมีเสืออยู่เต็มไปหมด และถึงแม้ว่ามันจะเป็นสัตว์นักล่า แต่ทว่าเมื่อสังคมมนุษย์เจริญขึ้นมา เสือก็ถูกมนุษย์ไล่ล่าอย่างบ้าคลั่ง จนทำให้จำนวนลดลงเป็นอย่างมาก ซึ่งในทุกวันนี้แม้ว่าในทวีปเอเชียจะมีอยู่ทั้งหมด 49 ประเทศ แต่ทว่าเสือที่พบตามธรรมชาติจริงๆ ก็หลงเหลืออยู่เพียง 13 ประเทศเท่านั้น อันดับที่ 6 ศาสนา เป็นเวลาเนิ่นนานมาแล้วที่ความเชื่อและศาสนาต่างๆ ได้ถือกำเนิดขึ้นมาในทวีปเอเชีย ซึ่งถ้าหากมองในแง่ของจำนวนผู้นับถือที่มีอยู่ทั้งหมดในทวีปเอเชีย ศาสนาฮินดูนั้นมีผู้นับถือมากที่สุดอยู่ที่ 25.3% หรือคิดเป็น 1,138 ล้าน5แสนคน อันดับที่ 2 คือศาสนาอิสลาม 24.3% หรือ 1,093 ล้าน5แสนคน อันดับที่ 3 คือศาสนาพุทธ 21.2% หรือ 945 ล้านคน ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าทั้ง 3 ศาสนานี้มีแหล่งกำเนิดในทวีปเอเชีย และต่างก็เป็นศาสนาใหญ่ของโลกใบนี้ อันดับที่ 5 ภูเขาไฟ วงแหวนแห่งไฟหรือ Ring of Fire มีลักษณะเป็นแนวคล้ายเกือกม้าและมีความยาวประมาณ 40,000 กิโลเมตร ซึ่งตลอดทั้งแนวนี้ก็มีภูเขาไฟอยู่มากมายเต็มไปหมด อีกทั้งแผ่นดินไหวขนาดใหญ่กว่า 80% บนโลกก็เกิดขึ้นบริเวณวงแหวนไฟ และด้วยความที่มันกินพื้นที่ในทวีปเอเชียค่อนข้างมาก จึงทำให้เอเชียมีภูเขาไฟอยู่มากมายเช่นเดียวกัน โดยภูเขาไฟที่ยังปะทุอยู่กว่า 70% ที่มีอยู่ทั้งหมดบนโลกใบนี้ ตั้งอยู่ในทวีปเอเชีย ซึ่งจากการคำนวณพบว่าน่าจะมีอยู่ราวๆ 491 ลูก ซึ่งแค่อินโดนีเซียเพียงแค่ประเทศเดียวก็ปาเข้าไป 76 ลูกแล้ว อันดับที่ 4 ประเทศที่ใหญ่ที่สุดและเล็กที่สุด ในข้อนี้เราจะพูดถึงขนาดของประเทศที่ขึ้นชื่อว่าใหญ่และเล็กที่สุดในทวีปเอเชีย เริ่มต้นกันที่ประเทศที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นประเทศรัสเซียที่มีพื้นที่มากถึง 17,100,000 ตารางกิโลเมตร ส่วนประเทศที่เล็กที่สุดนั้นก็ตกเป็นของมาลดีฟ ประเทศหมู่เกาะที่มีพื้นที่รวมกันเพียง 297.8 ตารางกิโลเมตรเท่านั้น แต่นอกเหนือจากนี้จริงๆแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งแห่งที่เล็กกว่าประเทศมาลดีฟ และนั่นก็คือมาเก๊าที่มีพื้นที่เพียง 115 ตารางกิโลเมตร แต่ติดที่ว่ามาเก๊าอยู่ในฐานะเขตปกครองพิเศษของประเทศจีน จึงไม่ได้เอามานับรวมนั่นเอง อันดับที่ 3 ดอกไม้ยักษ์ หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าดอกไม้ที่ขึ้นชื่อว่าใหญ่ที่สุดในโลกนั้น มันคือดอกไม้หน้าตาประหลาดที่มีชื่อว่าราฟเฟเซียอาโนดี หรือที่คนไทยเรียกว่าบัวผุด เมื่อดอกไม้ที่ว่านี้เติบโตเต็มที่ มันก็สามารถมีความกว้างได้มากถึง 1 เมตร และมีน้ำหนักได้มากถึง 7 กิโลกรัม และถึงแม้ว่าจะมีพืชบางชนิดที่มีดอกใหญ่กว่านี้ แต่ทว่าพืชพวกนั้นก็ไม่ถูกจัดว่าเป็นดอกไม้ นั่นจึงทำให้บัวผุดยังคงรักษาตำแหน่งดอกไม้ที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในโลก และที่สำคัญเราสามารถพบเจอมันได้ในทวีปเอเชียเท่านั้น อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในดอกไม้ประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียอีกด้วย ส่วนในเรื่องของกลิ่นนั้นบอกได้เลยว่ามันไม่หอมเหมือนกับดอกไม้ทั่วไป แต่มันมีกลิ่นเหม็นคล้ายป่าเน่า อันดับที่ 2 คนรวย ในช่วงปี 2020 ถึงปี 2021 Forbes ได้จัดอันดับมหาเศรษฐีพันล้านที่มีการจัดเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกมีมหาเศรษฐีพันล้านอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และมีแนวโน้มจะเพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่นในปี 2020 ก็มีเศรษฐีที่มีความมั่งคั่งแต่ 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐอยู่ในภูมิภาคนี้ 779 คน พอมาปี 2021 ก็เพิ่มเป็น 1,149 คน ส่วนในแง่ของเศรษฐีพันล้านหน้าใหม่นั้น ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดขึ้นที่ประเทศจีนและอินเดียเป็นหลัก อันดับที่ 1 ยอดเขาสูง ในอันดับที่ 1 นี้อาจจะเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์หลายๆคน เพราะเมื่อเราพูดว่ายอดเขาที่มีความสูงมากที่สุดในโลก 100 อันดับแรก ตั้งอยู่ในพื้นที่ของทวีปเอเชียทั้งหมด ไล่ตั้งแต่ยอดเขาเอเวอเรสต์ ยอดเขา K2 ยอดเขาข้างเซนเจองา และยอดเขาโลเซเป็นต้น ซึ่งยอดเขาสูงเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วจะตั้งอยู่แถวๆประเทศเนปาล ประเทศจีนและประเทศปากีสถาน แต่ถ้าหากว่ามองในแง่ของเทือกเขาก็จะมีเทือกเขาจากทวีปอื่นรวมอยู่ใน list ด้วย